สวัสดีครับ จากร้านทูนเซอร์วิสนะครับ ตัวนี้เตรียมเครื่องส่งอยุธยานะครับ บริษัท PCD นะครับ ตัวนี้ test เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ของที่จะติดไปกับเครื่องนะครับ ก็จะมีสายไฟ มีชุดคอเลตนะครับ แล้วก็จะมีตัวประแจ L นะครับ แล้วก็จะมีตัวบล็อกล็อกนะครับสำหรับรับตัวนี้ 3 ฟันกับ 4 3 ฟันกับ 6 ฟันนะครับ ส่วนตัวที่ติดอยู่กับเครื่องที่ test ไปนะครับ จะเป็น 2 ฟันกับ 4 ฟันทีนี้ สวยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ คมคู่ขนานเท่ากันพอดีเลยนะครับ test 2ตัว โอเค พร้อมส่งแล้วนะครับ ขอบคุณครับ